สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามทาง Facebook Live แล้วก็ทาง YouTube นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความดีงามให้กับท่านพี่น้องที่ได้มานั่งเรียนหนังสือมานั่งเรียนศึกษาคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องราวต่างๆที่พระองค์ทรงประสงค์อยากจะให้พวกเราบ่าวผู้ศรัทธาได้เรียนรู้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการตัฟซีรุลกุรอานวันนี้เราจะมาอยู่กันในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ต่อเนื่องกันไปนะครับอายะห์ที่97แล้วก็อายะห์ที่98ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับส่วนจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรนะครับพี่น้องเราไปติดตามรับชมแล้วก็ไปติดตามรับฟังโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับในโองการที่97ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับพี่น้องมีอัลกุรอานก็เปิดดูได้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเช่นนี้ครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมกุลมันกานะอะดูวัลลิญิบรีละฟะอินนะฮูนัซซะละฮูอะลากัลบิกะบิอิซนิลลาฮิมุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิวะฮุดาวะบุชรอลิลมุมินีนในโองการที่97อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับ กุลมันกานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ท่านนบีนั้นทำการประกาศนะครับกุลแปลว่าจงกล่าวเถิดจงประกาศเถิดมุฮัมมัดว่า นะครับมันกานะอาดูวันใครที่เคยเป็นศัตรูนะอาดูวัลลิจิบรีและ ใครที่เคยเป็นศัตรูกับท่านจิบรีลอะลัยฮิสสลามพี่น้องจำชื่อมาลาอิกะฮ์ท่านนี้ได้หรือเปล่านะครับท่านมาลาอิกะฮ์ที่ชื่อว่าจิบรีลอะลัยฮิสสลามนะครับเป็นมาลาอิกะฮ์ถือว่าเป็นหัวหน้าของบรรดามวลมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว นะครับบอกให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศนะครับให้ชัดเจนเลยกุลมุฮัมมัดจงกล่าวมุฮัมมัดจงประกาศมันกานะอาดูวัลลิจิบรีละใครที่เคยเป็นศัตรูกับจิบรีลบ้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งคำถามฟาอินนะฮูนัซซะละฮูอะลากอลบิกะแท้จริงเขาได้นำคัมภีร์หมายถึงท่านจิบรีลเนี่ยนะครับได้นำคัมภีร์นะครับอัลกุรอานคำว่านัซซะละฮูนะได้นำลงมาหรือว่าประทานลงมาอะลากอลบิกะสู่หัวใจของเจ้าหัวใจของเจ้าในที่นี้ก็หมายถึงหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อบิอิซนิลลาฮิมุซัดดิกัลด้วยกับพระอนุมัติด้วยกับ การอนุญาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุซัดดิกันที่จะมายืนยันลิมาบัยนะยะดัยฮิในสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์นะครับก่อนหน้านี้ บัยนะยะดัยฮิวะฮุดาวะบุชรอลิลมุมินีนแล้วก็ ในคัมภีร์อัลกุรอานนี่แหละ เป็นคัมภีร์ที่ถือได้ว่าเป็นทางนำวะบุชรอแล้วก็เป็นการแจ้งข่าวดีลิลมุมินีนกับบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นโองการคร่าวๆนะครับของซูเราะห์ที่97นะครับเป็นความหมายโดยสรุปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้นะมุฮัมมัดจงกล่าวจงประกาศเถิดว่าใครก็ตามที่เขาได้เคยเป็นศัตรูกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามเนี่ยฟังให้ดีนะมีใครบ้างไหมที่เคยเป็นศัตรูกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามแท้จริงนะครับเขาเป็นผู้ที่ท่านญิบรีลเนี่ยเป็นผู้ที่นำเอาคัมภีร์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอะลากอลบิกะมาสู่หัวใจของเจ้ามุฮัมมัด แล้วก็อะไรครับบิอิซนิลละนำมาด้วยกับพระอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิแล้วก็มาเพื่อที่จะยืนยันคัมภีร์ก่อนหน้านี้ที่อยู่ก่อนหน้าคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็วะฮูดาวะบุชรอลิลมุมินีนเพื่อที่จะเป็นทางนำแล้วก็เป็นการแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับหน้าที่ของมาลาอิกะฮ์ที่ชื่อว่าญิบรีลนะครับแล้วก็มีการตั้งกระทู้ถามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีใครบ้างไหมที่เคยเป็นศัตรูกับญิบรีลพี่น้องทราบไหมครับว่าใครที่เป็นศัตรูกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาแล้วก็สั่งใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยประกาศ นะครับในความหมายความเข้าใจของบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีนเนี่ยนะครับท่านยกตัวอย่างเช่นท่านอิหม่ามอบูญะฟัรนะครับท่านอิบนุญะรีรอัตตอบารีท่านก็ได้อธิบายเอาไว้กับโองการนี้บอกว่าอันนี้เองเป็นการประกาศนะครับให้รู้ถึงความ บุเรนะครับของบรรดากลุ่มชนชาวยิวซึ่งในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งคำถามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่านัยยะของโองการนี้เป็นการที่จะ กล่าวนะประนามพฤติกรรมของกลุ่มชนชาวยิวซึ่งกลุ่มชนชาวยิวนั้นเป็นผู้ที่เป็นปรปักษ์ตั้งตนเป็นปรปักษ์กับญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็คือมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นความเข้าใจที่ท่านอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตอบารีได้อธิบายเอาไว้นะครับบรรดานักวิชาการมีความ นะครับเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ให้ความหมายนะครับบอกว่าผู้ที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นก็คือการที่พระองค์ได้ทรงประกาศถึงความ เลวร้ายของบรรดากลุ่มชนชาวยิวที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นกลุ่มชนที่ตั้งตนเป็นศัตรูและโองการนี้เป็นโองการที่ตอบโต้กลุ่มชนบันิอิสราเอลกลุ่มชนชาวยิวเมื่อพวกเขาเนี่ยคิดว่าคาดว่าญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นศัตรูของพวกเขานะครับมีกาอีนนั้นเป็นที่รักแก่พวกเขานะตรงนี้พี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่บรรดานักมุฟัสซิรินได้หยิบยกแล้วก็กล่าวในตัฟซีรการอธิบายอัลกุรอานของท่านอิหม่ามอัตตบารีก็ได้อธิบายเอาไว้ประมาณนี้บอกว่านี่คือการตอบโต้หรือการประนามนะครับกลุ่มชนบันิอิสราเอลกลุ่มชนชาวยิวให้รู้ถึงพฤติกรรมของพวกเขาพวกเขาเนี่ยคิดว่าญิบรีลเนี่ยเป็นศัตรูของพวกเขาแล้วก็เขาคิดว่ามีกาอีนหรือว่ามีกาลนะครับพวกเขาจะเรียกกันเป็นภาษาของพวกเขาเนี่ยมีกาอีนเนี่ยก็เป็นที่รักของพวกเขาก็คือนะครับรักมาลาอิกัตบางท่านนะครับแล้วก็รังเกียจรังงอนมาลาอิกัตบางท่านท่านอิหม่ามอัลบุคอรีได้บอกเอาไว้นะในโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะมันกานะอาดูวัลลิจิบรีละผู้ใดที่เคยเป็นศัตรูกับญิบรีลบ้าง โองการนี้หรือว่าประโยคนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบโต้กลุ่มชนบันิอิสราเอลอย่างเห็นได้ชัดท่านอิกริมะห์นะครับได้กล่าวเอาไว้ในคำอธิบายนะครับคำว่าจิบรูคำว่าจิบรีลูหรือว่าจิบรูเนี่ยนะครับจิบรูคำว่าจิบรีนนะครับคำนี้เนี่ยหมายถึงอะไรพี่น้องครับ หมายถึงมาลาอิกะห์แล้วก็คำว่ามีกูนะครับคำว่ามีกูหรือมีกาล นะครับเป็น เป็นคำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับคำว่ามีกู้คำว่าจิบรูนะครับมีกู้จิบรูเนี่ยนะครับแล้วก็คำว่าอิสรอฟ สามคำนี้เป็นชื่อของมาลาอิกะห์ สามคำในอิสรอฟีนนะครับมีกาอีลแล้วก็จิบรีนหรือว่าจิบรออีนก็ตามสามคำนี้นะครับเป็นรากศัพท์ที่มาจากคำว่าจิบรูจิบรูเนี่ยจิบรออีนหรือว่าจิบรีนนะครับหรือคำว่ามีกู้ก็คือมีกาลนะครับแล้วก็คำว่าอิสรอฟอิสรอฟนี่ก็หมายถึงอิสรอฟีนดังนั้นพี่น้องครับทั้งสามคำเนี่ยแปลว่าอับดุลแปลว่าเบา นะครับแปลว่าเบาส่วนคำว่าอีลคำว่าอีลเนี่ยนะครับคำเดียวเนี่ยเป็นคำที่นักวิชาการเขาได้อธิบายบอกว่าหมายถึงอัลลอฮ์ ดังนั้นมีกามีกูมีกูอิลหรือว่ามีกาอิลแปลว่าเบาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นนี่คือความหมายที่ท่านอิกริมะได้อธิบายเอาไว้ถึงศัพท์ถึงอักษรศาสตร์นะครับที่ได้จากคำเพราะว่าศัพท์ที่เป็นการเรียกชื่อจิบรีนเนี่ยนะครับเป็นศัพท์ที่ไม่ใช่ภาษาอาหรับเดิมๆนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะทำความเข้าใจเราก็ต้องพยายามที่จะศึกษาตามความเข้าใจของบรรดานักมุฟัสซิรีนหรือว่านักอธิบายอัลกุรอานมีรายงานจากท่านอานัสนะครับท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวบอกว่ายังไงครับ บอกว่าเมื่อท่านอับดุลลอฮ์บินสลาม ท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยพี่น้องคงจะเคยได้ยินประวัติของท่านนะครับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นชาวคัมภีร์เก่า นะครับเป็นบุคคลที่ศึกษาคัมภีร์และมีความเข้าใจในคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วท่านก็หันกลับเข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ได้รับ การตั้งชื่อนะครับชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุสลามหรือว่าอับดุลลอฮ์บินสลามนะครับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดินทางมาถึงในขณะที่ท่านเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวพืชผลหรือว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารทางด้านการเกษตรอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยก็ไปหาท่านนบีแล้วก็กล่าวถามกับท่านนบี3ประการด้วยกันนะครับซึ่ง ไม่มีใครเนี่ยรู้จักมันแน่นอนพี่น้องทำไมท่านอับดุลลอฮ์บินสลามจึงตั้งคำถามถามสิ่งต่างๆเหล่านี้กับท่านนบีเพราะอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยนะครับท่านเป็นบุคคลที่ศึกษาเรียนรู้คัมภีร์เล่มก่อนๆดังนั้นแน่นอนครับเป็นคนที่อ่านหนังสือเป็นหนอนหนังสือเป็นนักอ่านแล้วก็เป็นผู้รู้เป็นปราชญ์คนหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ท่านก็เชื่อว่าถามใครเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรู้แน่นอนแต่ว่าท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยอยากจะทดสอบการเป็นรอซูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถามกับนบีเลยมุฮัมมัดครับผมขอถามท่าน3ประการได้ไหมซึ่งไม่มีใครที่จะสามารถรู้จักมันได้นอกจากคนที่จะเป็นนบีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยก็ได้ถามนะครับข้อที่1นะมาอัสซาอะห์ วันอะไรคือสัญญาณแรกของวันสิ้นโลกนะครับมาฮุวะอาวะลุมินัสซาอะห์ก็คืออะไรเป็นสัญญาณแรกของวันสิ้นโลกนะครับแล้วก็คำถามที่สองอะไรคืออาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์ นะครับแล้วก็คำถามที่สามแล้วก็สิ่งใดที่เป็นปัจจัยนะครับให้เด็ก มีหน้าตาไปทางพ่อของเขาหรือมีหน้าตาไปทางแม่ของเขาพี่น้องโอ้โหอย่าว่าแต่ท่านนบีเลยครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของอะไรโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ที่จะไปคาดเดาหรือจะไปวิเคราะห์นะครับในเรื่องราวของการโคจรของโลกว่าโลกใบนี้จะดับเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็สัญญาณแรกของวันกิยามะห์เนี่ยคืออะไร มันเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับคนเมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่จะตอบเรื่องอะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วก็อาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์อัลลอฮ์พี่น้องครับเราเนี่ยยังไม่ได้เข้าสวรรค์กันเลยยังไม่มีใครได้เข้าสวรรค์กันเลยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์เนี่ยคืออะไรแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์บินสลามก็ได้ถามกับท่านนบีว่าเพราะอะไรทำไมเด็กมันจึงจะมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงเอียงไปทางพ่อนะครับหรือว่าค่อนไปทางแม่จะมีหน้าตาไปทางพ่อไปทางแม่เนี่ยมันจะมีได้อย่างไรมันมีปัจจัยอะไรมันมีเหตุอะไรที่จะทำให้ลูกของเราที่เกิดมาเนี่ยหน้าเหมือนพ่อหน้าเหมือนแม่อัลลอฮ์พี่น้องครับนบีก็ไม่ได้เรียนสูตินารีแพทย์สักหน่อยนะแต่ว่านบีต้องมาตอบคำถามต่างๆเหล่านี้พี่น้องนบีมาตอบคำถามต่างๆเหล่านี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตอบกับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามบอกว่ายังไงครับ ญิบรีลเนี่ยนะครับเพิ่งได้มาบอกกับฉันเมื่อกี้นี่เอง นะญิบรีลอะลัยฮิสสลามเนี่ยมาบอกข่าวต่างๆเหล่านี้กับฉันเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์บินสลามก็ ถามกับท่านนบีแล้วญิบรีลเหรอ นะญิบรีลนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยรู้เพราะท่านเป็นคนที่ศึกษาคัมภีร์แล้วก็รู้ถึงหน้าที่ของญิบรออีลนะครับรู้หน้าที่ของญิบรีลดีเพราะว่าญิบรีลเนี่ยทำหน้าที่ในการส่งสารให้กับบรรดานบีบรรดาศาสนทูตทุกๆคนที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยญิบรีลมาหาท่านมาบอกกับท่านเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์บินสลามก็งงนะครับแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใช่ญิบรีลเนี่ยมาบอกข่าวเหล่านี้กับฉันเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ท่านนบีบอกใช่แล้วถูกต้อง แล้วก็ <coughs> ท่านอับดุลลอฮ์ บินสลามเนี่ยก็ได้ถามว่าญิบรีลเนี่ยคือใครแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าว นะครับได้กล่าวบอกว่ายังไงครับ ญิบรีลเนี่ยเป็นมาลาอิกะห์เป็นมาลาอิกะห์ที่เป็นศัตรูกับชาวยะฮูดเป็นศัตรูกับชาวยิวแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านอายะห์อัลกุรอานโองการนี้กุลมันฮุวะขอมาอัฟครับกุลมันกานะอะดูวัลลิญิบรีละฟะอินนะฮูนัซซะละฮูอะลากอลบิกะนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโองการอัลกุรอานโองการนี้มาโดยมีเป้าหมายและจุดประสงค์ที่จะบ่งบอกให้รู้ว่าบรรดากลุ่มชนบันีอิสราเอลกลุ่มชนชาวยิวนั้นเป็นศัตรูกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวตอบคำถามของท่านอับดุลลอฮ์บินสลามบอกว่าสัญญาณแรกของวันสิ้นโลกนั้นก็คือไฟบรรลัยกันเนี่ยนะครับมันจะไล่ต้อนผู้คนจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับไปสู่ทางทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันออกนี่คือทิศตะวันออกของ คาบสมุทรอาหรับนะครับแล้วก็ไปสู่ทางทิศตะวันตกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนี่คือสัญญาณแรกแล้วก็เป็นสัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์ไฟบรรลัยกันเนี่ยมันจะไล่ต้อนผู้คนจากทิศตะวันออกไปไล่ผู้คนไปสู่ทางทิศตะวันตกคนก็จะหนีกันนะครับอุตลุดอลหม่านนะครับวิ่งไปจากฟากฝั่งของทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบคำถามข้อที่2ของท่านอับดุลลอฮ์บินสลามนะครับส่วนคำถามที่2ที่ท่านถามเนี่ยอะไรคืออาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์ที่จะชาวสวรรค์เวลาเข้าไปในสวนสวรรค์แล้วเนี่ยอาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์ที่เขาจะรับประทานกันนั่นก็คือนะครับท่านนบีตอบนั่นก็คือตับของปลานะครับตับของปลาทะเลนะครับบางท่านก็บอกว่าตับของปลาวาฬอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นทัศนะของนักวิชาการแต่ท่านนบีบอกว่าอาหารส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์นี่ก็คือตับอ่อนของปลาทะเล นะครับซึ่งคำถามที่3ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบก็คือ เวลาที่เด็กมันเกิดมาเนี่ยน่าจะไปทางพ่อหรือน่าจะไปทางแม่เนี่ยนั้นนบีตอบพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับตอบด้วยกับวะฮีนะครับไม่ได้ตอบด้วยกับความรู้ความสามารถนะครับท่านนบีตอบว่ายังไงถ้าอสุจิของผู้ชายเนี่ยมันหลั่งเร็วกว่าของผู้หญิงเด็กก็จะถอดแบบออกมาจากทางพ่อเด็กก็จะหน้าเหมือนพ่อพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากว่าอสุจิของผู้หญิงเนี่ยมันหลั่งเร็วกว่าของผู้ชายเนี่ยเด็กก็จะมีรูปร่างมีหน้าตาถอดแบบมาจาก ทางฝั่งของแม่ดังนั้นนะครับพอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่น้องครับท่านอับดุลลอฮ์บินสลามเนี่ยปฏิญาณตนเลยครับขอเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามฉันขอปฏิญาณตนอัชฮะดูอันนะกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์แท้จริงฉันขอปฏิญาณยืนยันว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียววะอัชฮะดูอันนะมุฮัมวะอัชฮะดูอันนะกะมุฮัมมัดุนและฉันขอปฏิญาณยืนยันว่าท่านเนี่ยมุฮัมมัดท่านคือรอซูลุลลอฮ์อับดูฮูวะรอซูลุเป็นบ่าวและเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละเป็นการที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามของท่านอับดุลลอฮ์บินสลามซึ่งบอกแล้วว่าคนที่เรียนคนที่ศึกษาคัมภีร์ด้วยกับหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยนะครับเวลาที่เขาศึกษาคัมภีร์เวลาที่เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นวิชาการทางด้านศาสนาที่มาจากอัลลอฮ์แบบบริสุทธิ์เนี่ยนะครับเขาจะน้อมรับคำบัญชาของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เล่มใดก็ตามส่วนคำถามที่เขาถามกับท่านนบีแล้วท่านนบีตอบเขาได้ทุกคำถามเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุที่ทำให้เขาได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนี่คือที่มาที่ไปของท่านอับดุลลอฮ์บินสลามซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอายะห์อัลกุรอานโองการนี้กุลมันกานะอาดูวันกุลมันกานะอาดูวันลิจิบรีละนะครับนี่เองพี่น้องแค่ประโยคแค่นี้เองเราอธิบายกันจนกระทั่งจบนะครับชั่วโมงนี้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องหวังว่าพี่น้องจะได้มีโอกาสติดตามนะครับรับชมและก็รับฟังเนื้อหาสาระใหม่นะครับเรายังอยู่กันในโองการที่97นะครับยังไม่ได้ไปไหนดังนั้นพี่น้องก็ติดตามรับชมรายการตัฟซีรุลกุรอานกันต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่ารายการนี้จะได้เป็นประโยชน์กับท่านพี่น้องนะครับอินชาอัลลอฮ์ไม่มากก็น้อยถ้าหากว่าพี่น้องนั้นมี จิตใจในการที่จะเรียนรู้ใฝ่รู้เรื่องราวของศาสนาอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับจากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม